ไก่ต้มน้ำปลาจ้า เพื่อนๆ มากินไก่ต้มน้ำปลานำกัน ไก่ต้มน้ำปลาจ้า เพื่อนๆ มา มากินนำกันแซ่บๆ เครื่องก็ใส่หลายอย่างจ้า ใส่พริกไทย ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด หลายอย่าง มากินด้วยกันแซ่บๆ เพื่อนๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่เครื่องทุกอย่าง ใส่พริกไทย ใส่ใบมะกรูด ใบตะข่า ตะไคร้ กบเสร็จ แซ่บๆ มากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า เฮ็ดไก่ต้มน้ำปลามื้อนี้ ห่อผัก ค่ำมาก็กินเมี่ยง ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ห่อผักกาดขาว กินแซ่บๆ จ้าเพื่อนๆ แซ่บอีหลีจ้า ถ่ายเบิ่ง ในไลฟ์ให้เพื่อนๆ เบิ่ง แซ่บอีหลีเพื่อนๆ ไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลา อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บ กินแลงจ้ะ กินแลง ต้มมันเปื่อยๆ ต้มให้เปื่อย จ้า แซ่บๆ กำลังจะฟดจ้ะ ปรุงเครื่องทุกอย่างแล้ว กำลังสิฟด กำลังสิ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ